สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหลิว ซึ่งคุณครูหลิวจะมาสอนในรายวิชาดนตรีนะคะ วันนี้คุณครูหลิวจะมาสอนในเรื่องของจังหวะของเพลงไทยนะคะ จังหวะของเพลงไทยนั้นจะใช้ฉิ่งในการประกอบจังหวะซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งจังหวะของเพลงไทยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 จังหวะนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของจังหวะทั้ง 3 จังหวะนั้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังเสียงฉิ่งกันก่อนว่ามีเสียงอะไรบ้างที่อยู่ในตัวของฉิ่งนี้นะคะ เสียงแรกก็คือเสียงฉิ่งนะคะ ซึ่งจะมีเสียงดังนี้ค่ะ อันนี้คือเสียงฉิ่งนะคะ และก็จะมีเสียง อันนี้คือเสียงฉับนะคะ ฉิ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 เสียงนะคะ คือเสียงฉิ่งกับเสียงฉับนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ วิธีการตีฉิ่งทั้ง 3 จังหวะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ จังหวะที่ 1 นะคะ นั่นก็คือจังหวะ 3 ชั้นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปตีจังหวะ 3 ชั้นนั้น การนับจังหวะ 3 ชั้นนะคะ การนับจังหวะ 3 ชั้น เราจะนับทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ดูคุณครูเป็นตัวอย่างนะคะ 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 อันนี้คือจังหวะ 3 ชั้นนะคะ ต่อไปเป็นจังหวะ 2 ชั้นนะคะ เราจะนับทั้งหมด 4 จังหวะเหมือนเดิมนะคะ โดยการนับ 1 2 3 และ 4 นะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ จังหวะ 2 ชั้น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 อันนี้คือจังหวะ 2 ชั้นนะคะ เราจะตีเสียงฉิ่งในการนับจังหวะที่ 2 และการตีเสียงฉับในการนับจังหวะที่ 4 นะคะ อันนี้คือจังหวะ 2 ชั้น ส่วนจังหวะสุดท้ายนั่นก็คือจังหวะชั้นเดียวนะคะ จังหวะชั้นเดียวจะเป็นจังหวะที่เร็วที่สุดนะคะ นักเรียนจะดูจากวิธีการตีของคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนับ 1 2 3 และ 4 เหมือนเดิมนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ 1 2 3 4 1 2 3 4 อันนี้คือตัวอย่างของจังหวะชั้นเดียวนะคะ ให้เรียนไปฝึกทบทวนด้วยนะคะสำหรับจังหวะ 3 ชั้น 2 ชั้น และชั้นเดียวมีความแตกต่างกันอย่างไร ให้เรียนลองสังเกตดูด้วยนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วไม่มีฉิ่งในการตีนะคะ ให้เรียนทำท่าเหมือนคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะสอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เสียงฉิ่งนะคะ เราจะใช้มือแบบนี้นะคะ เมื่อได้ยินเสียงฉิ่งนะคะ และเมื่อเสียงฉับเราจะปรบมือแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เริ่มจากจังหวะ 3 ชั้นนะคะ นับเหมือนเดิมนับ 4 จังหวะนะคะ เริ่มกันเลย จังหวะ 3 ชั้น 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ 1 2 3 ฉิ่ง 1 2 3 ฉับ อันนี้คือจังหวะที่ 3 ชั้นนะคะ เป็นจังหวะที่ช้าที่สุด ต่อไปนะคะจะเป็นจังหวะ 2 ชั้นนะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนักเรียนทำมือเหมือนคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนับ 4 จังหวะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ 1 ฉิ่ง 3 ฉับ 1 ฉิ่ง 3 ฉับ 1 ฉิ่ง 3 ฉับ อันนี้คืออัตราจังหวะ 2 ชั้นนะคะ ต่อไปเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียวนะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วนักเรียนยกมือขึ้นมาเหมือนคุณครูเลยนะคะ อัตราจังหวะชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนับ 4 จังหวะเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ ฉิ่ง ฉับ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  อันนี้คืออัตราจังหวะชั้นเดียวนะคะ ให้เรียนลองสังเกตเหมือนเดิมนะคะ ในอัตราจังหวะทั้ง 3 อัตราจังหวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ 3 ชั้น 2 ชั้น หรือว่าชั้นเดียวนะคะ อันไหนคือจังหวะที่เร็วที่สุด อันไหนคือจังหวะที่ช้าที่สุดนะคะ ให้เรียนลองสังเกต อันนี้คือการบ้านนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝึกปรบมือตามที่คุณครูบอกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหลิวไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ